สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ วันนี้จะพามาดูนะครับ การให้น้ำนะครับ การให้น้ำลำไยคิดตันนะครับ ช่วงที่เราจะทำดอกนะครับ ชุดนี้นะครับ ประมาณสิบสี่ สิบห้าวันที่แล้วนะครับ ผมได้มาหว่านปุ๋ยเร่งดอกก็คือแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับ โดยการหว่านต้นละประมาณเฉลี่ยหนึ่งกิโลแปดร้อยกรัมถึง หนึ่งพัน กรัมก็คือหนึ่งกิโลนะครับ ก็ใส่ไปแต่ว่า ปีนี้นะครับค่อนข้างที่จะ สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับ ดูยอดยังไม่แก่จัดนะครับ อย่างนี้ยังต้องรอให้ใบชุดนี้แก่นะครับ ถึงจะออกดอกนะครับ ดังนั้นนะครับ การให้น้ำก็สำคัญตอนที่เราหว่านปุ๋ยเสร็จเนี่ยเราจะให้น้ำติดต่อกันมัน สองถึงสาม วันนะครับ ขึ้นอยู่สภาพอากาศ ถ้ามีความชื้นหรือว่ามีฝนเราก็จะไม่ต้องให้ติดต่อกันหลายวันนะครับ พอหลังจากนั้นนะครับเนี่ยผมงดน้ำมาประมาณสัก เจ็ดแปดวันได้แล้วนะครับ ชุดนี้ นะครับ แล้วก็วันนี้จะมาเข้าน้ำนะครับ การให้น้ำก็ให้โฟโดยประมาณนี้นะครับ ก็จะให้ประมาณสักสิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะครับ ในครั้งนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะหยุดไปอีกนะครับ หยุดไปอีกประมาณสัก เอ่อเจ็ดวันนะครับ ดูอาการ เพราะว่าจากรอบที่แล้วนะครับ ยอดค่อนข้างที่จะเดินเยอะ ต้องรอให้ยอดพวกนี้แก่ มันถึงจะให้ดอกนะครับ เพราะว่าปุ๋ยที่เราหว่านนะครับเนี่ย ละลายนะครับเจ็ดวันยังละลายยังไม่หมดนะครับ งั้นก็คือเราช่วงนี้เราสามารถเปิดน้ำอ่าผมน้ำเนี่ยผมจะแบ่งเป็นสองโซนนะครับ โซนละประมาณหนึ่งร้อยต้นก็ประมาณหนึ่งร้อยหัวนะครับ เปิดตัวใหญ่เลยนะครับ ทีเดียว โดยวาล์วเล็กๆเดี๋ยวเราไม่ต้องไปเปิด นะ <coughs> ครับแล้วก็เปิดชุดนี้นะครับ ทั้งหมด นะครับ ยอด ครับยอดก็ไหลนะครับ เพราะว่าอากาศ ปีนี้นะครับ เอ่อไม่เหมือนปีที่แล้วนะครับ สภาพอากาศไม่เหมือน มีฝน แล้วก็แดดขนาดฝนตกเสร็จนะครับ แดดออกเปรี้ยงเลยนะครับ มันทำให้ ต้นไม้เนี่ย อันนี้ครับเราก็ปิดฝั่งนี้ ทำให้ต้นไม้เนี่ยการปรับตัวนะครับ การปรับตัวหรือการ สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงมันทำให้ยอดหรือดอกเนี่ยค่อนข้างที่จะปรับตัวยากนิดนึง นะครับ แต่ว่าถ้ามกราเป็นต้นไปเนี่ยมันจะเริ่มเข้าสู่หน้าแล้งนะครับ พอยอดพวกนี้แก่นะครับ เราต้องรอให้ยอดพวกนี้แก่ มันก็จะแทงเป็นช่อดอกนะครับ พอตอนนี้เราใส่ปุ๋ยไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ เดี๋ยว ถ้ามันช้านะครับ ก็จะประมาณ ปลายมกราเราก็จะเติมกระตุ้นอีกหนึ่งครั้งนะครับ เติมแค่นั้นพอนะครับ ที่เหลือเราค่อยมาคุมเรื่องของน้ำ นะครับ ช่วงนี้ก็คือเราพยายามให้ก่อนไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าปุ๋ยเนี่ยบางจุดมันยังละลายไม่หมด แล้วอย่างหนึ่งก็คือมันอยู่ในช่วงที่ยอดอ่อนนะครับ ช่วงยอดอ่อนอย่างนี้นะครับ เราไม่ต้องไปงดน้ำนานนะครับ เพราะว่าต่อเรางดน้ำนานนะครับ มันเป็นยอดอยู่ ดอกมันยังไม่ไหลนะครับ เดี๋ยวรอให้ ยอดพวกนี้เก่งรอบหนึ่งเราค่อยมาเล่นน้ำก็คือให้น้ำหนึ่งวันเว้นสี่วันเว้นห้าวัน ให้น้ำสิบห้านาทีเว้น กี่วันนะครับอันนี้คือเราดูสภาพอากาศเป็นหลัก แต่ตอนนี้ก็คือเราพยายามโฟน้ำให้ เอ่อพวกปุ๋ยพวกอาหารที่เราเติมเข้าไปเนี่ยได้กระจายนะครับทั่ว บางต้นนะครับที่ยอดมันแก่นะครับ มันอาจจะไหล นะครับ มาเลยก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่จากการเดินดูนะครับ ยอด อ่อนค่อนข้างที่จะเยอะ นี่ครับให้น้ำนะครับ หลังจากเราให้ปุ๋ยนะครับ เราให้น้ำเสร็จแล้วเราก็เว้นนะครับ เว้นไว้ ก็ประมาณเจ็ดวันเป็นอย่างน้อยนะครับ แต่ถ้าอากาศมัน แล้งจัดนะครับแล้งจัดเกินเนี่ยก็ดู ดูลักษณะของใบเป็นหลักก็ประมาณสักห้าวัน คือการงดน้ำเนี่ยมันไม่ตายตัวนะครับ บางบางพื้นที่ก็ ห้าวันนะครับ บางพื้นที่ก็เจ็ดวัน บางพื้นที่ก็สิบวัน ถ้าของผมอยู่บนอ่าที่เนินอย่างเนี้ย เราเว้นสักเจ็ดวันก็มันจะแห้งนะ แต่สำหรับของใครที่มันอยู่ที่ลุ่มที่ต่ำนะครับ เว้น เจ็ดวันเนี่ยมันยังไม่แห้งนะครับงั้นก็ขยับขึ้นไปสิบวันสิบห้าวันได้เลยนะครับ เหมือนโซนข้างล่างเนี่ยพวกเนี้ย ครับมันจะ มีความชื้นดีกว่าโซนที่อยู่ข้างบนนู้นนะครับดังนั้นโซนข้างบนค่อนข้างที่จะแห้งเร็ว นะครับ ทำระบบน้ำก็พยายามทำเป็นโซนใหญ่นะครับเวลาเราเปิดเนี่ยมันจะสะดวกก็คือ อ่าดูเครื่องของเราเป็นสำคัญนะครับว่าเครื่องของเรามันสามารถดันน้ำได้กี่หัวสปริงเกอร์นะครับ ใช้ได้กี่หัวเราก็ควบคุมเป็นเป็นจุดเป็นจุดไปเลยนะครับถ้าเรามัวแต่ไปเปิดวาล์วเล็กๆเนี่ยมันจะเสียเวลา นะครับนั่นก็คือขึ้นอยู่กับว่า ตัวเครื่องของเราด้วยนะครับนี่ผมใช้เครื่องอ่าสอง แรงนะครับเครื่องสองแรงสามนิ้วของมิตซูนะครับลากครั้งหนึ่งก็ประมาณ ร้อยนะครับร้อยกว่าหัวเพราะมีมะพร้าวมีอะไรขอบสระอีกนะครับร้อยกว่าหัวฝั่งหนึ่งนะครับเอาแบ่งเป็นสองโซน นะครับมะพร้าว อย่างมะพร้าวปัญหาก็คือเนี่ยครับเป็นโรคใบเนี่ยครับแก้วิธีนะครับโดยใช้ ลูกหมิ่นก็ได้นะครับหรือผมส่วนใหญ่ผมถ้าเจอผมก็จะใส่เกลือไปเลยนะครับอัดเกลือเข้าไปเลย นะครับใบใหม่ก็จะขึ้น เนี่ยก็ นะครับเด็กๆนะครับก็มา ตกปลากันนะครับสระนี้น้ำเพียงพอนะครับสำหรับการใช้ นะครับในการทำลำไยคิดตันหรือใช้ผลไม้ ได้นะครับทั้งสวนเลย โอเคนะครับหลังจากเราใส่ปุ๋ยเร่งดอกก็อย่าลืมในเรื่องของน้ำครับการควบคุมน้ำนะครับการให้น้ำนะถ้าช่วงที่ยอดยังอ่อนอยู่นะครับไม่ต้องไปเว้นนานนานนะครับเราให้ยอดมันแก่ก่อนแล้วเราค่อย กักน้ำนะครับให้ใบมันเริ่ม ข้อเสียถ้าการกักน้ำนานเกินเนี่ยขอบใบมันจะแห้งครับพอขอบใบแห้งเนี่ยใบจะไม่สมบูรณ์ครับดังนั้นเราคือเราเราปล่อยให้เขาสมบูรณ์จนกว่าใบแก่แล้วเราค่อยกักนะครับแล้วก็กระตุ้นน้ำสักครั้งหนึ่งแล้วก็เว้นน้ำอีกนะครับถ้าเรากักนานเนี่ยสังเกตเลยครับขอบใบจะแห้งจะไหม้หมดเลยนะครับโอเคนะครับฝากติดตาม YouTube อเวนเจอร์แมนด้วยครับสวัสดีครับผม